ชาวราศีธนูทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับในรายการของเรานั้นก็คือในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราก็จะมาพูดถึงดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ใน ช่วงของเดือน กรกฎาคมก่อนที่จะเข้าเดือนสิงหาคมนี้ดวงดาวของท่านนั้นแต่ละดวงก็ได้มีการโคจร จึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีการเปลี่ยนแปลงและมีการ พัฒนาไปในรูปต่างๆในแบบที่เรียกว่าดีและบางสิ่งบางอย่างก็จะต้องทำให้ชาวราศีธนูนั้นต้องมีการระมัดระวังอีกต่างหาก ในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันรวมถึงในเรื่องของโชคลาภก็ดีในช่วงนี้บางท่านก็มีดวงตกอับ และอาภัพสิ้นดีบางท่านก็รู้สึกว่าชีวิตของท่านในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักหรือว่า จะไม่ค่อย สะดวกกับการที่ดำรงชีวิตต่างๆนานาของชาวราศีธนูในช่วงที่ดวงดาวได้มีการโคจรโยกย้ายภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จึงทำให้ชาวราศีธนูมีการเปลี่ยนแปลงและมีการพัฒนาไปในสิ่งที่ดีรวมถึงในเรื่อง ของชีวิตที่ประจำวันการทำมาหากินนั้นบางทีบางครั้งก็ติดขัดอยู่บ้างในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะมีเรื่องมีราว กับคนที่ทำงานร่วมกันก็มีบางท่านก็มีเรื่องมีราวกับบ้านชิดติดกันจึงทำให้ในช่วงของวันที่สองของเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์นี้จะทำให้จิตใจของท่านนั้นมีอารมณ์ฟุ้งซ่านและมีการคิดมากในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูจะทำอะไรก็อย่าคิดมากบางทีบางครั้งจะทำให้ท่านนั้นเกิดการหงุดหงิดคิดมาก และทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ดีกับตัวของท่าน ในวันนี้ตัวของท่านจะทำอะไรก็ต้องใช้ความระมัดระวังบางท่านก็มีเพื่อนมาร่วมงานแต่ละคนนั้นก็คอยจับผิดจับถูกกับตัวของเราในช่วงนี้บางทีบางครั้งท่านอาจจะเบื่อหน่ายกับชีวิตการทำงานบางทีบางครั้งอยากจะไปหางานใหม่ก็มีชาวราศีธนูในช่วงนี้ต้อง ให้ใจเย็นๆเข้าไว้จะทำอะไรก็ให้ใจเย็นๆจะมีการที่เรียกว่าดีถ้าหากว่าเราใจร้อนหรือว่าหงุดหงิดทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่ดี ต่อจากนี้ไปสิ่งดีๆก็จะกลับเข้ามาหาตัวท่านอีกครั้งในช่วงที่ ดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ราศีสิงห์ ในช่วงของวันที่สองไปแล้วจะทำให้ดวงชะตาของท่านดีอีกครั้งในช่วงนี้ท่านจะ ทำอะไรก็จะส่งผลดีกับชาวราศีธนูทุกท่าน ท่านจะได้รับสิ่งดีๆรวมถึงในสิ่งแวดล้อม ของตัวเราอีกต่างหาก สิ่งแวดล้อมสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั้นก็จะส่งผลดีในเรื่องของการงาน งานทุกๆสิ่งทุกอย่างนั้นที่ท่านทำจะมีความเจริญรุ่งเรืองและ จะมีความสำเร็จอีกต่างหากงานบางสิ่งบางอย่างจะมีการต่อยอดขึ้นไปอีกบางท่านก็จะมีนายทุนเข้ามาชักชวนให้ท่านไปร่วมโครงการใหญ่ๆอีกต่างหากอีกมากมายท่านที่ทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทท่านก็อาจจะได้มีตำแหน่งที่ดี กับคนอื่นอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านจะมีคนจะมานิยมยกย่องและเชิดชูในตัวของท่านท่านอาจจะได้ เป็นผู้นำในการทำงานได้อีกในช่วงนี้บางท่านก็อาจจะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านาย จะเป็นไปได้ในช่วงนี้ต่อมา พอย่างเข้าวันที่สิบสามซึ่งดาวพระเกตจะเข้าสู่ในราศี ธนู ซึ่งเป็นราศีของเรานี้จะทำให้ดวงชะตาของเรานั้นเจอแต่สิ่งที่ดีๆก็ถือว่าดาว พระเกตนั้นเข้าอยู่ในราศีของเรานั้นอยู่ในเรือนที่เรียกว่าพา ลาภะนั้นคำว่าลาภะนั้นก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้จะมีโอกาสที่โดดเด่นและสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าชาวราศีธนูจะทำอะไร จะแลดูมี หน้ามีตาและจะเป็นที่ชื่นชมของคนทั่วไป การที่ดวงดาวเข้ามาอยู่ในราศีของเรานั้นจะส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ประสบกับความสำเร็จ อย่างมากมายถ้าหากว่าท่านใดเคย มีการที่เรียกว่าขอกู้เงินหรือไปมีการเซ็นสัญญาอะไรในช่วงก่อนนั้นที่เรียกว่าไม่เคยผ่าน เซ็นสัญญาการเงินการทองอะไรก็ไม่ผ่านทำงานก็ไม่ผ่านในช่วงนั้นแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะ ดีขึ้นมาเรื่อยๆจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จแต่ก็ขอให้ท่าน ระวังการเซ็นสัญญาท่านอ่านทบทวนดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะเซ็นลงไป จะทำการเซ็นลงไปในช่วงนี้ให้ท่านตรวจดูให้ดีเสียก่อนมิเช่นนั้นอาจจะเดือดร้อนได้ในภายหลังในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆจะทำอะไรต้องระวังอีกอย่างหนึ่งรวมไปถึงในสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินการทอง จะมีการที่เรียกว่าไม่ค่อยคล่องตัวหรือว่าไม่คล่องมือเราจะมีรายจ่ายก็จะมีมากกว่ารายรับในช่วงนี้เพราะฉะนั้น ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ เราจะต้องระวังอีกการดำรงชีวิตของเราก็จะต้องระวังท่านใดที่พบรักกันใหม่ๆก็ขอให้ท่านระวังให้ดีบางคู่จะมีการเปลี่ยนใจกันได้ ความรักของคนรุ่นใหม่นี้ก็ถือว่า ยังอยู่ในช่วงที่ต้องระวังท่านใด ท่านใดที่ทำการค้าขายก็จะมีการขาดทุนให้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ก่อนที่จะสิ้นเดือนกรกฎาคมเข้าสู่เดือนสิงหาคมนั้นท่านใด จะทำการเปิดกิจการหรือจะลงทุนอะไรก็ขอให้ท่านยั้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งพอถึงเดือน สิงหาคมแล้วก็ให้ท่านได้ทำได้เลยจะมีผลสำเร็จจะทำอะไรในช่วงของเดือนสิงหาคมนั้น จะมีโชคมีลาภจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ก็ถือให้ ก็ถือว่าชาวราศีธนูทุกท่านนั้นจะลงทุนอะไรก็ขอให้ท่านลงทุนได้เลยในช่วงนี้ดวงชะตาของท่าน จะมั่นคงและจะมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงาน ถ้าท่านทำเกี่ยวกับงานบริษัทในด้านของ การประชาสัมพันธ์หรือเกี่ยวกับ โครงการสนทนาต่างๆท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงในสิ่งนี้ท่าน ท่านใดทำงานเกี่ยวกับการรับ เหมาหรือว่ารับจ้างอะไรต่างๆในช่วงนี้ท่านก็จะมีคนเข้ามาใช้บริการท่านอย่างมากมาย ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองบางท่านนั้นจะมีเข้ามาหาท่าน อย่างมากมายท่านจะมีใช้มีสอยจะมีจ่ายอีกมากมายถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันท่านก็จะได้เงินได้ทองมากขึ้นไปอีกในช่วงนี้การเงินการทองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีใช้มีสอยอยู่เสมอ พูดถึงในเรื่องของการเงินจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านทุกช่องทางถ้าหากว่าท่านยิ่งค้าขายท่านก็ยิ่งมีกำไรงดงามในช่วงนี้ก็ถือว่าในช่วงของวันที่สิบสามดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีธนู ในราศีธนูนั้นก็คือราศีของเราจะทำให้ตัวเรานั้นพบกับความสำเร็จต่างๆนานารวมถึงในเรื่องของคนรักก็ดี ก็ดีจะมีคนคอยเอาอกเอาใจอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็จะพบรักอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ชายก็จะเจอผู้หญิงที่มีกุลสตรีและมีคุณสมบัติที่ดีงามจะทำอะไรก็มีคุณสมบัติมีความโปร่งใส จะอยู่ด้วยกันร่มเย็นเป็นสุขธรรมาค้าขึ้นอีกต่อไปถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงท่านก็จะเจอผู้ชายที่มีน้ำใจดี โอบอ้อมอารีมีความรักใคร่กับครอบครัวที่ดีพูดจาไพเราะใจบุญอีกต่างหากหนำซ้ำยังเป็นคนที่มีฐานะ ที่เรียกว่ามีพอกินพอใช้ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ไปสืบอย่างอีกนานเรียกว่ามีเงินมีทองไม่ขาดเหลือถ้าหากว่าได้แต่งงานกันในช่วงนี้จะมีความสำเร็จจะมีความ ที่เรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุขกันตลอดไปก็ถือว่าชาวราศีธนูนี้นั้นจะทำอะไรในช่วงของเดือนสิงหาคมให้ท่านรีบทำได้เลยในเรื่องการงานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้กำลังใจท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับรับราชการงานของท่านก็จะเดินไปได้ด้วยดี จะมีเจ้านายรักใคร่และจะมีคนบริวารรอบข้างนั้นคอยให้กำลังใจในการทำงานของท่าน แต่ในช่วงนี้อาจจะมีการที่เรียกว่าท่านจะต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปนอกสถานที่บ่อยครั้งก็เพราะในเรื่องของการงานที่ท่านทำมาในวันนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปดำเนินได้ด้วยดีจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการประชาสัมพันธ์พูดจาติดต่อหรือว่าในเรื่องการค้าขายท่านจะทำได้ดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านขายทางออนไลน์ก็จะมีออเดอร์เข้ามาสั่งจองกันอยู่มากมายก็ถือว่าในเรื่องการงานของท่านมีความสำเร็จงานดีเงินก็ดีตามมาไม่ว่าจะทำอะไรเงินก็จะเข้ามาหาท่าน ทุกช่องทางในเรื่องการเงินการทอง ในช่วงนี้ท่านมีครบบางทีบางท่านนั้นอาจ จะมีถึงเหลือใช้เหลือเก็บบางท่านก็เอาไปขวากหรือว่าเอาไปลงทุนต่อยอดได้อีกมากมายก็ถือว่าในเรื่องนี้การเงินการทองของชาวราศีธนูนั้นจะไม่เดือดร้อนอะไร การทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีคนคอยให้การสนับสนุนกับตัวท่านคนที่เคยเกลียดเคยชังกันมาในครั้งก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะบางเบาเพราะว่าในช่วงนี้ ดาวพระเกศเข้าสู่ในราศีของเราคนที่เคยเกลียดเคยเป็นศัตรูกันก็จะแพ้ภัยในตัวเขาเองเขาอาจจะไม่มาราวีหรือว่าจะไม่มาต่อกรอะไรกับเราอีกบางทีบางครั้งก็จะห่างหายไป ก็ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะพบกับความสำเร็จจะทำอะไรก็ให้ท่านใจเย็นอีกอย่างหนึ่งจะพูดจะจาอะไรในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราได้เป็นผู้นำของชุมชนหรือว่าเป็นผู้นำของคนทั่วไปก็ให้ท่านใจเย็นๆจะทำอะไรจะพูดจาอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้งานของท่านก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีการครองเรือนของท่านก็จะมีความสุขคนรักในครอบครัวก็มีความสามัคคีกันดีจะทำอะไรก็มีความปรึกษาหารือไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับงานหนักหรือว่างานเบาก็มีคนเอาอกเอาใจมีคนคอยให้กำลังใจท่านอยู่เสมอก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามาฟังคลิปของเราชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี